สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปนะคะของธาตุน้ำ เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่านะคะที่เขาเงียบไปนิ่งไปนะคะเขาคิดถึงเราไหมตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะ ธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิกนะคะหมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่นะคะก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะดูแบบไหนธาตุน้ำมันก็เยอะนะคะเพื่อนๆตรงนี้หมอพูดตรงๆเลยคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะ ธาตุน้ำนะคะช่วงนี้นะคะ มาดูกันนะคะใบแรกของคุณเป็น Strength นะคะ Strength นี้เป็นสภาวะที่ถามว่าคุณเข้มแข็งไหมคุณเข้มแข็งนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตนเองไหมอยู่ได้แน่นอนไพ่โยกกัน Star 9เหรียญขนาดนี้เห็นไหมคะไพ่คู่ออกมาตรงนี้ เราอยู่ได้เราเริ่มเข้าใจนะคะ ในสิ่งที่ บางครั้งเราทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราควบคุมไม่ได้บางคนอยากได้ความรักความจริงใจความซื่อสัตย์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้แม่หมอว่าคุณคงไปไปกลับกลับกับคนนี้นะคะ มาหลายเที่ยวแล้วล่ะนะคะ ตรงนี้เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นการปิดกั้นเป็นการมีกำแพงที่ผ่านมาหรือเงียบนิ่งหรือห่างกันไปหรือถูกบล็อกการสื่อสาร ขออ่านไพ่ตามนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้clarify ขยายเลยว่ามันเป็นยังไงที่ลึกกว่านี้นะคะ สี่เหรียญ นะคะตกตำแหน่งปัญหาเนาะ แม่หมอว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาอาจจะมีทางเลือกมีตัวเลือกนะคะเห็นไหมแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องไปเลือก นะคะในความสัมพันธ์ทุกอย่างนะแต่แค่พูดให้ฟังนะคะ ตรงนี้หรือสี่เหรียญมันบ่งบอกว่าสถานการณ์ที่เขารักแต่ตัวเองนะรักตัวเองมากเกินไป ความรักถ้าเรารักใครสักคนจะไปบอกว่ารักตัวเอง นะคะมันต้องใช้ให้ถูกที่เนาะถ้าเกิดความรักถ้าเราดูแล take care ความสัมพันธ์เราให้ดีแล้ว อีกคนมันต้องให้และได้รับพอๆกัน จะไปบอกว่าไม่มีใครไม่รักตัวเอง แต่ถ้าเราเป็นผู้ให้มาตลอดเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณต้องรู้แล้วว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องกลับมาแล้วค่ะ กลับมาคิดกลับมาทบทวนแล้วนะ แปดไม้เท้าแม่หมอว่าไม่รู้คุณ connect อะไรกับธาตุไฟนะ เป็นการสื่อสารเพื่อนๆนะคะ ใครที่มีปัญหาช่วงนี้แม่หมอว่า2ถ้วยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็1ดาบเนี่ยจะได้กลับมาเคลียร์ใจนะ6ถ้วย บางท่านช่วงนี้อาจจะได้คุยกับคนเดิม คนเก่าคนที่หายคนที่ห่างไป กลับมานะคะเพื่อนๆนะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กัน เขาคิดว่าคุณคือสี่ไม้เท้านะตกตำแหน่งความคิดและ Star มีความมั่นคงก็ให้กับเขา คุณอาจจะเคยคาดหวังที่จะแต่งงานพบกัน ในอนาคตแล้วนะคะ วางแผนแล้ว Star คือ เหมือนความรักมันถูกเทก็ได้หรือถูกทิ้งห่างออกมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมา The Sun แม่หมอว่าถามว่าไพ่ตัวคุณโยกขนาดนี้แม่หมอว่าคุณไม่ได้มีความทุกข์เท่าไหร่แล้ว เริ่มสวย เริ่มมีออร่า เริ่มมีความสุข เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้อยากมีแฟนนะคะ ก็คือเราไม่ได้ทุกข์ร้อนไม่ได้กระวนกระวายเอ๊ะไม่มีคนนี้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น เริ่มที่จะเข้าใจตัวเองมากกว่านะคะ ตรงนี้แต่ที่บางอย่างอาจจะค้างคาใจอยากมีวันเคลียร์แม่หมอว่าจะได้พูดได้คุยจะได้การทักกลับมาได้คุยได้เคลียร์นะคะ The Judgment เป็นสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขอดูที่ผ่านมานิดนึงเป็นยังไง ธาตุน้ำอาจจะคุยกับสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ กุมลัคนากุม นะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน ที่ขึ้นมาตรงนี้นะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ที่ผ่านมาน่าจะมีคนมาขอโอกาสแล้วล่ะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุนความรัก มันมากกว่านะ2คนขึ้นไป5เหรียญ5เหรียญเนี่ยมันตีได้2ความหมายค่ะเพื่อนๆ5เหรียญก็คือ ความรักนี้คุณเห็นไหมเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องความรักน่ะมีคนที่รู้สึกว่าเดินตามอีกคนนึงง้ออีกคนนึงเอาใจใส่อีกคนนึงทุ่มเทแต่อีกคนไม่ได้ใส่ใจ นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยมีค่าเลยทำไมเราโดดเดี่ยวจังเรารู้สึกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจเหงาในความสัมพันธ์นะคะที่ถูกทิ้งนะคะ ไนท์ถือดาบนะคะตรงนี้ ธาตุลมตุลกุมเมถุน The Tower บางคนนะคะถ้า2ใบนี้ติดกันหรือขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า อาจจะมีปากมีเสียงมีความทะเลาะกันนะคะตรงนี้หรือไม่ก็ความรู้สึกพังจับได้โป๊แตกนะคะมันก็พังในความรักความสัมพันธ์นี้เนาะ นะคะก้าวไม้เท้าเจ็บไหมเจ็บนะคะ เจ็บแต่ยังรักยังถือไว้ทั้งที่ข้างหลังเนี่ยอาจจะมีคนมาชอบคุณนะแต่คุณรักและซื่อสัตย์กับใครสักคนที่ผ่านมานะคะ8ถ้วยบางคนความรักอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลมันไม่เติมเต็มก็ได้หรืออยู่ใกล้มันก็ใจห่างไม่ว่าเราจะให้ใจแค่ไหนนะคะเขาก็ไม่เติมเต็มเขาห่างเราออกไปนะคะหรือเราไม่ได้หมดรักหรอกแต่มันเหมือนเราหมดแรงมากกว่านะคะเพื่อนๆหมดกำลังใจ นะคะ High Priestess บางคนไปเจอความรักที่เขาไม่เคยชัดเจนกับเราเลยนะคะยิ่งมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ7ดาบนะคะบางคนไปเจอคนที่มีเจ้าของหรือเปล่าแอบ คบนะคะกับเรานะคะไม่มีสถานะหรือเรานี่แหละค่ะคุยกับเขาแต่เขาไปคุยกับคนอื่นนะไปคุยไปแชทกับคนอื่น เศร้าเนาะ9ดาบเนี่ยเรา toxic มากๆเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้2ดาบนะคะ เรากำลังคิดอยู่ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือไม่มันเป็นทางเลือกตัวเลือกที่เราอยากให้เขาเลือกแต่2ดาบนะคะคุณดูดีๆนะมันมี 2-3 ความหมายแหละนะมันไม่ได้กว้างมากหรอกเพียงแต่มันเชื่อมโยงกัน ถ้าเขามีใครเข้ามาคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนไงแต่เขาไม่ชัดเจนนะคะ2ดาบคือ มันเหมือนเขารักพี่เสียดายน้องนิ่งเงียบไม่รู้จะเอายังไงกลายเป็นว่าไม่แก้ปัญหาเราเงียบไปนิ่งไปไม่ใส่ใจ ไม่รู้จะเอาคำตอบยังไงนะคะที่ผ่านมาเนาะเนี่ยคุณถูกปิดกั้นมีกำแพงถูกบล็อกอันนี้ธนูลัคนาธนูความรักเราคุณพยายามแล้วบางคนแตกต่างกันเนาะความห่างไกลหรืออายุนะหน้าตาทางสังคมนะหรือไม่ก็เขาเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆเขาไม่แน่ใจไม่แน่นอนกับความรัก อ่ะมาดูกันที่เขาเงียบไปและนิ่งไปเนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะคะเขาเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับธาตุน้ำนะคะ 9 ดาบเพื่อนๆนะคะ เด็กถือดาบนะคะแม่หมอว่าเขาก็ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณยังส่องยังแอบสืบแอบส่องยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะ The Fool นะคะ2ไม้เท้า9ถ้วยขออภัยค่ะคิงถือถ้วยแล้วก็มีควีนถือถ้วยอยู่ฝั่งนี้ แม่หมอว่าอย่างนี้นะคะเขาห่างคุณออกมาเขาก็นึกถึงนะเขาก็เครียดในสิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยในสิ่งที่มันเลือกไม่ได้มันเหมือนรักพี่เสียดายน้องหรือ2ไม้เท้าคือเขารอนะคะรอว่าจะเคลียร์ใจรอว่าที่จะกลับมารอดูสถานการณ์และที่สุดคือรอดูความรู้สึกตัวเองว่าต้องการอะไรได้ด้วยนะคะใบนี้ถามว่าเขาเครียดไหมในสภาวะนี้เครียดถามว่าเขานึกถึงคุณไหมแม่หมอก็ต้องตอบว่าเห็นไหมคะไพ่คุณเป็นควีนถ้วยอยู่ตรงนี้คิงถ้วยอยู่ฝั่งนี้ มันเหมือนเขาขาดบางอย่างไปนะคะเขาก็นึกถึงนะทั้งสองคุณยังมองคุณอยู่ แต่ใจหนึ่งก็คือห่างออกมาละเพื่อมาคิดมาทบทวนบางอย่างนะคะ แต่แชร์ลอดกรกฎลัคนากรกฎนะหนึ่งดาบบางครั้งความรักอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งได้ด้วยหรือเป็นเพราะความห่างไกลนะคะมีส่วน หรือการเดินทางนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่เติมเต็ม3ดาบเจ็บปวดและเสียใจนะคะลงตรงนี้เนาะ6ดาบคือการมูฟบางสิ่งบางอย่างนะออกมาเพื่อใช้เวลาคิดทบทวน นะคะตรงนี้นะ2ถ้วยนะคะอันนี้น่าจะเป็นไพ่ของคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมา ถ้าท่านใดที่ไปเจอใครที่มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วแม่หมอว่า ปล่อยเขาไปเถอะค่ะคุณจงเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองนะตรงนี้นะ7เหรียญนะคะ The Empress นะคะตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าคุณก็คือพูดเรื่องอนาคตกับเขาเป็นแฟนเขานะคะ อยู่กันเป็นแฟนแล้วหรือพูดเรื่องอนาคตเป็นว่าสถานะแฟนแล้วกันแม่หมอว่าเขาก็นึกถึงคุณนะ ก็รอวันเคลียร์ใจรอวันกลับมานะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนเจ็บปวดและมันเป็นสามเศร้าที่ต้องใช้เวลาก็ได้แต่เขาก็อยากเคลียร์แต่ไพ่นี้มันขึ้นมาแล้วว่ามีการวนกลับมานะคะ ของใครสักคนหนึ่งนะคะ มาดูกัน เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างธาตุน้ำ หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆตรงนี้ The Wheel of Fortune นะคะ The Star นะคะตกตำแหน่งความคิดของเขามีตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งถ้วย ควีนถือไม้เท้าค่ะ9ไม้เท้า คิงถือไม้เท้านะคะไพ่ตัวนี้คู่ออกมา2ดาบนะคะ ไฮโรแฟนพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เด็กถือเหรียญ1ดาบนะคะตรงนี้เนาะ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญแม่หมอว่าเขาก็ยังหวงแหนคุณอยู่ ยังกอดรัดความรู้สึกนี้คือเอาง่ายๆว่าใจหนึ่งยังหวงแหนคุณไว้นะคะยังอยากมีคุณไว้ มาดูกันนะคะแม่หมอว่าธาตุน้ำมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยนะแต่อันนี้มันเป็นคลิปตรงหัวข้อนี้นะคะแม่หมอจะอ่านตรงนี้เยอะๆเดี๋ยวจะทำคลิปคนโสดต่อไปนะคะ เขาคิดว่านะคะเพื่อนๆตรงนี้ธาตุน้ำเขาก็คิดถึงคุณนะเพราะว่า คุณนี่แหละค่ะคือเม็ดกับเขาทุกอย่างมันหมายถึงว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันใช่สำหรับเขาไงนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ สองดาบนะคะมันเหมือนเขาคิดในใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะวนกลับมาไหมใจนึงก็อยากเคลียร์ใจกับคุณนะคะใจนึงก็คิดว่า มีบางอย่างที่ทำให้เจ็บปวดและเสียใจและเทกันไปแล้วนะคะใจลึกๆก็ยังเนี่ยนะคะยังกอดรัดความรู้สึกคุณไว้ ที่ผ่านมานะคะบางคนอาจจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ความจืดชืดนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันหรือความห่างไกล นะคะที่จริงแม่หมอว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อะคุณนะใจลึกๆนะคะถ้าโชคชะตาวาสนาเขาคิดว่าถ้าใช่สำหรับกันและกันคงต้องกลับมาใหม่ นะคะตรงนี้นะ เนี่ยเขาบอกคุณเป็นคนที่ให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะให้หัวใจนะคะถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกนะคะเหรียญก็คือการที่เราจับต้องได้หมายถึงทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็ตามที่ นะคะมันเป็นรูปธรรมนะนะคะตรงนี้ขึ้นมาคือมั่นคงกับเขานั่นแหละนะคะตรงนี้บางคนแตกต่างกันนะคะตรงนี้ เนาะอ่ะถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ธาตุน้ำ เจ้าติกนะคะเจ้าติกชาวตุลลัคนาตุลความรักคือมีการชั่งใจมีเหตุมีผลมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ได้นะคะ6ถ้วยอ่ะ7ไม้เท้า10ถ้วยนะคะ The Emperor Wheel of Fortune Strength นะคะ Queen ดาบเพื่อนๆนะคะตรงนี้ออกมาแล้วนะแม่หมอขอดึงเลยแล้วกัน บางคนมีอีโก้มีทิฐิต่อกันนะคะแม่หมอว่า ใจลึกๆนะเขาอยากมาขอโอกาสคุณนะหรือให้คุณง้อหรือเขาอยากง้อคุณนั่นแหละแต่นะคะไพ่ตรงนี้มันเหมือนว่า คือคนเราอะเนาะเมื่อทำอีกคนเจ็บมันก็มีความรู้สึก นึกบ้างอายบ้างว่านะคะคุณจะรับเขาไว้ไหมหรือที่ผ่านมาเราตัดไปไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเราเจ็บมาเยอะนั่นแหละตอนนี้เขามาสองคนคุณก็อยู่ได้นะคุณก็มีความสุขในพื้นที่ของคุณนะคะหรือมีคนที่บล็อกกันไปหรือเริ่มมีกำแพงกับตัวเองนะคะ เนี่ยมันเหมือนเกิดการชั่งใจบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะ บางคนมีเรื่องที่จะต้องหย่าไหมที่ผ่านมาแต่แม่หมอว่าเขายังอยากเป็นครอบครัวคุณไว้หรือแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่มีเจ้าของแม่หมอว่าเขาใจเขารักคุณแต่ตัดสินใจเพราะอยู่กับอีกคนเป็นครอบครัวถ้าอย่างนั้นแม่หมอบอกเลยว่าปล่อยเขาไปนะคะเพื่อนๆคนที่มีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ไม่สมควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวนะคะมันเป็นกรรมมันเป็นวิบากกรรม นะคะงั้นปล่อยเขาไปเราเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่ มาดูนะคะความสัมพันธ์นะคะ มาดูช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำ นะคะที่เขาเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่ โอ้โหธาตุน้ำบอกว่า คุณเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะภายในตำนานเนาะ มันเหมือนตัวเรานะคะแม่หมอบอกว่า ความรักทุกคนอยากมีหมดอันนี้แม่หมอพูดเลยนะคะแต่ธาตุน้ำช่วงนี้คุณบอกว่า ฉันก็อยากมีนะแต่ฉันไม่ได้ว่าต้องจำเป็นต้องรีบร้อนกับใครนิดใครสักคนหนึ่งโอ้ยฉันต้อง นะคะตามหาความรักของฉันไม่ใช่ค่ะคุณนิ่งๆแล้วคุณอยู่ได้แล้วคุณเหมือนอยู่กับตัวเองแล้วโสดสวยและหล่อและรวยมากนะคะอยู่กับตัวเองไปก่อนมีความสุขความสบายใจนะคะมากกว่าตรงนี้นะคะใบแรกของคุณขึ้นมาเลย นะคะกว่าจะถึงตรงนี้คุณมีความทุกข์ความเศร้ามาเยอะแล้วเนาะ5ถ้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะตั้งหน้าตั้งตาทำงาน นะคะ มีสตินำทางนะคะตรงนี้มากกว่าสวดมนต์ไหว้พระไป2ถ้วยค่ะขึ้นมา2รอบละ จัสติก10ถ้วยนะคะคุณอยากได้ความรักความอบอุ่นและเติมเต็มมากกว่าที่จะแบบ และมั่นใจนะคะตรงนี้คุณไม่อยากได้อะไรที่มันฉาบฉวยแล้วอะ ธาตุน้ำ6ถ้วยอะ คนเดิมๆจะกลับมานะคะเพื่อนๆกลับมาคุยกลับมาทักทายคุณใหม่นะคะตรงนี้มีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ไหม นะคะ10เหรียญ ให้ใต้สำรับ <laughs> โอ้โหเป็นควีนดาบเพื่อนๆ โอเคค่ะคืออย่างนี้ แม่หมอว่าคุณเริ่มคาดหวังกับคนคนนี้น้อยลงแล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยรอเขารอความชัดเจนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เขาอาจจะไปไปมาๆกับคุณนะคะแล้วหายไปพอเป็นแบบนี้มานานความรู้สึกคุณก็เลยรู้สึกว่าคาดหวังกับคนคนนี้น้อยลงอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วคุณก็เริ่มมีความสุขนะคะเริ่มมีอะไรที่อยากจะเดินหน้าเผลอๆคุณมีคนมาคุยแล้วด้วย แล้วนะคะคุณก็จะโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำซะมากกว่าแต่ว่าแม่หมอบอกเลยนะว่า แต่จะมีคนวนกลับมาทักทายคุณเป็นคนเดิมเป็นคนที่คุณรอคอยเนี่ยแหละค่ะสำหรับบางท่านนะคงไม่ตรงกับทุกคนแม่หมอบอกเลยอ่านตามไพ่ที่ขึ้นเลยนะคะตรงนี้ แต่ว่าตัวคุณคุณดูนะคะควีนดาบ นะคะคินดาบนี้แม่หมอบอกเลยว่าบางท่านนะคะจะคิดว่าเอ้เราเจ็บมาเยอะเราไม่ได้คาดหวังแล้วความรู้สึกเราก็น้อยลงเราเหนื่อยอะไรกับคนคนนี้มาเยอะมันทำให้รู้สึกว่าถ้ากลับมาคุณต้องชัดเจนนะกลับมาคุณต้องดีกลับมาคุณต้องโดนแล้วต้องใช่ที่สุดไม่ใช่ไปไปกลับกลับแล้วไม่มีสถานะหรือถ้ามีทางเลือกตัวเลือกที่คุณจีบใครหลายคนนะฉันก็ไม่เอาเนี่ยค่ะไพ่พวกนี้ขึ้นมาคุณจะได้ความรักที่10เหรียญมั่นคง10ถ้วยอารมณ์ความรู้สึกคือเติมเต็มทุกอย่าง ถูกไหมคะมั่นคงและเติมเต็มในใจเราเราอยากมีความสุขเนี่ย เราไม่ได้อยากมีความทุกข์ไม่ได้อยากได้อะไรที่เป็นคาราคาซังนะตรงนี้แต่จะมีคนกลับมาแล้วมาข้อตกลงบางอย่างร่วมกับคุณนะคะเพื่อนๆสำหรับบางกรณีแม่หมอว่ากลับมาคราวนี้เขาจะมาทำข้อตกลงกับคุณใหม่คุณจะมีอะไรบางอย่างที่คุยกับเขาแล้วเขาจะทำตามนั้นแต่คุณจะดูนานๆนะคะคุณไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง อ่ะขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า เด็กถือถ้วยนะคะโดเวอร์เนาะอ่ะ The Sun นะคะ9เหรียญ ควีนถ้วยนะคะไพ่ใต้สำรับ คิงถ้วยนะคะแล้วก็ The Judgment แม่หมอดึงออกมาเลยนะคะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะไพ่คู่นะคะ นะคะแม่หมอขอพูดเลยนะคะว่าตัวคุณน่ะมันออกมาบ่อยแล้วก็คือนั่นแหละที่แม่หมอบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังมากมายแล้วกับคนคนนี้เราเริ่มมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองเราก็สบายใจดีแต่แล้ว The Judgment นะคะ ไพ่พวกนี้มันเหมือนเขารับรู้เขาตื่นรู้หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไม่มีใครอ่ะเหมือนเติมเต็มเห็นไหมคะที่แม่หมออ่านตรงนี้ถ้าคุณดูตั้งแต่แรกนะคะตรงนี้ดูให้จบคุณจะรู้เลยว่าอ๋อ มันเหมือนว่าเขาหายไปแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันขาดบางอย่างนะคะแม่หมอว่าถ้าคนที่ใช่สำหรับคุณจะกลับมานะคะตรงนี้ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะคะกลับมาทำให้ชีวิตแฮปปี้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังนะตรงนี้แล้วถ้าโสดแม่หมอว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้พบด้วยนะคะแต่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ แต่แม่หมอบอกเลยนะคะถ้าคนที่มีเจ้าของแล้วหายไปนะคะไม่ต้องให้กลับมาเพื่อนๆเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่ดีกว่าเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนใหม่แต่แม่หมอไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าคลิปนี้ชื่อคลิปมันชื่อคลิปแบบหนึ่งนะคะถูกไหมที่เขาเงียบไปนิ่งไปนี่แหละ ขอบคุณมากมายธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน นะคะ ตรงนี้แม่หมอน่าจะเดินทางนะคะตรงนี้น่าจะรับตั้งแต่วันที่4เป็นต้นไปแต่สามารถโอนจองไว้นะคะโอนจองไว้ได้นะคะแต่ว่าจะดูดวงก็คือ4ที่5ที่6เป็นต้นไป ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามนะคะและกดกระดิ่งนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดที่หมอทำคลิปนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ